ในบทคืออาตาปีนิปโก นี่แปลคาถานี้นะคะคาถานี้อาตาปีนิปโกองค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาค ตรัสเทศนาด้วยสามารถสมถะและวิปัสสนาคือว่าสมาธิและปัญญานะคะ หวังจะให้พระโยคาวจรเจ้า มีความอุตสาหะกระทำเนืองเนืองทำให้มากด้วยวิริยะพยายามเห็นไหมความเพียรเนี่ยที่ท่านตรัสถึงว่าควรจะต้องใช้ความเพียรถึงแค่ไหน แม้แต่ว่าถ้าเรายังไม่สำเร็จมรรคผลหรือวัตถุที่เราประสงค์นั้นแล้ว ถึงแม้เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเราก็ยอมนี่และที่พระองค์ตรัสเช่นนี้น่ะเพราะอะไร ก็เพื่อที่จะให้ พระโยคาวจรเจ้ามีความอุตสาหะ กระทำความเพียรเนืองเนืองนะคะกระทำให้มากด้วยวิริยะพยายามเห็นไหมเนี่ยคือต้องการมาก วิริยะบารมีปัญญาบารมีพวกนี้นะคะเพื่อต้องการให้มีวิริยะมีความเพียรมาก และกระทำตน ให้รู้รอบครอบด้วยปัญญาและพึงเจริญสมถะและวิปัสสนาคำว่าสมถะและวิปัสสนานี่ก็เหมือนกันนะ ก็คำเดียวกันนะสมาธิและปัญญา อย่างนี้นะคะ ประเดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าต้องมีสมถะก่อนนะต้องได้ฌานก่อนเพราะสมถะนี่ฌานนี่อย่างนี้ สมถะก็คือเป็นชื่อของสมาธินั่นเองเพราะนั้นถ้าจะใช้คำว่าสมาธิและปัญญาทีนี้คำว่าสมาธินี่น่ะกว้างขวางนะ สมาธิเนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยเพียงขณิกะก็เป็นสมาธิได้ถ้าหากว่าฌานนะใช้คำว่าสมถะนี่ก็กินตั้งแต่ขณิกะสมาธิไปจนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิก็ทำไมไม่ใช้คำว่าขณิกะสมาธิเล่าเพราะว่าผู้ที่ได้ฌาน และเจริญวิปัสสนาก็มีไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องใช้ขณิกะสมาธิทั้งหมดซึ่งพระอรหันต์บางท่านผู้เจริญวิปัสสนาบางทีก็ใช้ อัปปนาสมาธิก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าสมาธิ สมถะในที่นี้ ขอให้หมายถึงสมาธิทั้งสาม นะสมถะคืออะไรขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิชื่อว่าสัมมาสมาธิได้ทั้งสามอย่าง นะคะ เพราะงั้นสมถะนี่อย่าไปเข้าใจว่าสมถะคือต้องได้ฌาน เพราะว่าสมถะนี่ก็เป็นชื่อของสมาธิเหมือนกันฌานก็เป็นชื่อของสมาธินะคะ ฌานนี่ก็เป็นชื่อของสมาธินั่นเอง สมาธิถึงอัปปนาสมาธิ ก็คำว่าฌานจึงใช้ได้ จะทำตนนะคะให้รู้รอบคอบด้วยปัญญาแล้วพึงเจริญสมถะและวิปัสสนา ในพระคาถานี้ องค์พระผู้ทรงพระภาค ตรัสเทศนา ชื่อว่า พระวิสุทธิมรรค คือหนทางพระปรินิพพาน ด้วยศีลและสมาธิปัญญาเนี่ยย่อลงในวิสุทธิมรรคก็มีสามนะคะ ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ ขยายออกเป็นเจ็ดศีล วิสุทธิหนึ่ง ได้แก่ศีลวิสุทธิหนึ่งแล้วก็สมาธิเรียกว่าจิตตวิสุทธินี่ก็เป็นชื่อของสมาธิอีกจิตนี่นะจิตตวิสุทธินี่ก็เป็นชื่อของสมาธิ หนึ่งแล้วก็เหลืออีกห้าวิสุทธินี่ เป็นวิสุทธิของปัญญาทั้งนั้น นับเข้าในปัญญาหมดทั้งห้าวิสุทธิ ก็เป็นวิสุทธิเจ็ดด้วยกันด้วยศีลสมาธิและปัญญาเป็นประธานเอตาวตา หิติโสสิกขาแท้จริงสิกขาทั้งสามคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาสิกขาในที่นี้หมายถึงการศึกษา นะ สิกขาในที่นี้หมายถึงการศึกษาบางทีก็สิกขาบางทีก็สิกขติ ใช้คำว่าอย่างนี้นี่ทีนี้ศีลและสิกขานะคะคือว่าศีลนี่ต้องศึกษา นะ ต้องศึกษาในศีล จิตตสิกขาก็ต้องศึกษาสมาธิก็เหมือนกันต้องศึกษาในสมาธิอธิปัญญาสิกขานี่อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาศีลมีสองอย่างนะคะในที่นี้ท่านใช้คำว่าอธินะ เพราะว่า ศีลและสมาธินี่เป็นหนทางที่จะ ให้เข้าถึงพระนิพพานเพราะงั้นในบางแห่ง จะใช้คำว่าศีล แล้วก็สมาธิแล้วก็ปัญญา หรือว่าศีล แล้วก็จิตศีลและสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาอย่างนี้ก็มีนะฮะแต่ว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ถ้าลงมีอธิข้างหน้านี้แล้วเราก็ ต้องหมายถึงว่าศีลก็ดีจิตตะคือสมาธิก็ดีทั้งสองอย่างนี้ต้องเป็นไปร่วมกันกับปัญญาวิปัสสนาถ้าศีลใด หรือสมาธิใดไม่เป็นไปร่วมกับวิปัสสนา แม้จะได้ฌาน รูปฌานอรูปฌาน กี่ฌานก็ตามเถอะ ไม่เรียกว่าอธิจิต นี่เข้าใจด้วยนะคะเรียกว่าอธิ เรียกว่าจิตตะเฉยๆนี่ต่อไปแล้วท่านก็ จะอธิบายไว้ในวิสุทธิมรรคนี่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอธิจิตตสิกขา อธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาหมายถึงว่าต้องศึกษาในอธิศีลและสิกขา อธิจิตสิกขาคือในสมาธิแล้วก็อธิปัญญาสิกขานี่เป็นสิ่งที่จะต้องศึกษานะคะไม่ใช่ว่า นึกอยากจะทำยังไงก็ทำเอาตามชอบใจ องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคก็ทรงตรัสเทศนามีประมาณเท่านี้ย่อลงนะคะคือว่า ต้องบริสุทธิ์ทั้งกาย และวาจาและใจ อันหนึ่งติวิทกัลยาณ สาสนัง คำสั่งสอนที่จะให้ปฏิบัติและคำสั่งสอนที่จะให้ตรัสรู้ธรรมวิเศษมีคุณอันบัณฑิตพึงนับได้สามประการมีคุณอันบัณฑิตพึงนับในต้นในท่ามกลางในที่สุดใช่ไหมคะเช่นยังไงและอุปนิสัยแห่งไกรวิชาและการจะเว้นจากลามกทั้งสองคือกามสุขัลลิกานุโยค กระทำความเพียรให้ติดอยู่ในกามสุขอัตตกิลมถานุโยคกระทำความเพียรให้ตนได้ รับความลำบาก นะนี่สองทางนี่นะทีนี้ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไม่ได้อยู่ในทางทั้งสองนั้นต้องเว้นถ้าเจริญศีลสมาธิปัญญาซึ่ง อันเป็นไป ในมัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าเป็นไปตามวิสุทธิมรรคนี้แล้วแล้วก็เว้นจากสองอันนั้นได้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ นี่ท่านบอกว่ามีคุณอันบัณฑิตนะคะพึงนับในต้นอะไรเช่นอะไร เนี่ยนี่มัต อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณังเราสวดมนต์กันทุกวันทุกวันใช่ไหม เนี่ยที่สวดมนต์กันทุกวันเนี่ยก็ประกาศคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสามขั้นขั้นหนึ่งอธิกัลยาณังท่ามกลางปริโยสานะ มัชเชกัลยาณังขั้นสุดท้ายปริโยสานะกัลยาณังในเวลาที่เราสวดมนต์น่ะคือว่าประกาศให้รู้ไว้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีสามขั้นนะคะ สามขั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปในอารมณ์เดียวกันก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้แล้วก็ ในการที่จะเสพเมื่อเว้นจาก ทางทั้งสองอัตตกิลมถานุโยคนะคะกามสุขัลลิกานุโยคแล้วก็เป็นมัชฌิมาปฏิปทากระทำความเพียรให้ตนได้ลำบากนี่เป็นอัตตกิลมถานุโยคนะคะและการที่จะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลาง ท่ามกลางไงก็ไม่รู้นะคล้ายๆกับว่านี่ สองข้างแล้วก็มีตรงกลางอีกอันหนึ่งนะเนี่ยเหมือนแต่ว่าอย่างนั้นนะ แต่ที่จริงน่ะธรรมะน่ะมันไม่ใช่มีรูปร่างอย่างนั้นหรอกทีนี้เนี่ยการและการที่จะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลางนี่ท่ามกลางในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงมัชฌิมาปฏิปทานะ คำที่ประกาศทำวัดอ่ะมันท่ามกลางในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทีนี้ในที่นี้ ผู้เขียน ผู้แปลเข้าใจว่า ท่ามกลางมัชฌิมาปฏิปทาก็เป็นกลางก็ได้แก่คำว่าท่ามกลางในที่นี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ ในที่นี้ท่านหมายถึงว่า อธิกัลยาณังได้แก่ศีล มัชเชกัลยาณังได้แก่สมาธิคือท่ามกลางเนี่ย ท่ามกลางในที่นี้ได้แก่สมาธิ ปริโยสานกัลยาณัง ได้แก่ปัญญา ปริโยสานในที่นี้งานที่สุดงานเบื้องต้นนะท่ามกลางที่สุดเบื้องต้น ที่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะคะที่สุดนี่หมายถึงปัญญานะนี่ทั้งสามอันนี้นะ ทั้งสามอันทั้ง เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดในที่นี้สามอันนี้ได้แก่มัชฌิมาปฏิปทาอันเดียวเข้าใจด้วยนะคะนี่เวลาอ่านหนังสือแล้วก็นะเนี่ยมันอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกาลยาณังนี่แหละท่ามกลาง อันในที่เนี้ยสามขั้นในที่เนี้ยได้แก่มัชฌิมาปฏิปทาอันเดียวนะทีนี้ในที่นี้บอกว่า และการที่จะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลางนี่ ท่ามกลางในที่นี้ ไม่ใช่นะท่ามกลางในที่นี้น่ะ นะทั้งสามขั้นเนี่ย เป็นมัชฌิมาปฏิปทาหมดแปลว่าท่านแสดงว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางที่จะปฏิบัติไปถึงพระนิพพานนั้นน่ะมีสามขั้น ง่ายๆแล้วกันนะมีสามขั้นด้วยกันนะทีนี้เมื่อมาแบ่งกระทำความเพียรให้ติดอยู่ในกามสุขานิการนิโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคกระทำความเพียรให้ตนได้สำเร็จ ลำบากนี่ทีนี้ก็ เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วทีนี้ก็มาบอกว่าและการจะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลางคล้ายๆกับว่าอธิกัลยาณัง กับปริโยสานกัลยาณังน่ะ ไม่ใช่ มัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหมไม่ได้อยู่ในที่นี้ ในที่นี้อันเป็นท่ามกลางเนี่ยหมายถึงว่าเอามัชเช กัลยาณัง มัชเชกัลยาณังท่านได้แต่สมาธิอันนั้นก็เป็นตัว มัชฌิมาปฏิปทา อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะงั้นให้เข้าใจด้วยนะคะว่าคำว่าท่ามกลางในที่นี้น่ะหมายถึงอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังนะ ให้เข้าใจด้วยนะไม่ใช่หมายว่าท่ามกลางอันนี้อันเดียวกันที่ว่าที่จะมาบอกว่าการที่จะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลาง มัชฌิมาปฏิปทาไม่ใช่ได้แก่ท่ามกลางในที่นี้ ได้หมดทั้งสามขั้นเลยนะคะเข้าใจไหมคุณน้ำขาวเข้าใจยังฮะไม่เข้าใจแล้วคะ ดิฉันถามอีกนี่และการที่จะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลางอะไรได้แก่อะไร ฮะ การที่จะเสพมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นท่ามกลางมัชฌิมาปฏิปทาในที่นี้ได้แก่อะไร ตอนนี้น่ะคะเห็นไหมคะประทานโทษจะมาคุณ เอ้าลองตอบให้ถูกดิตอบสิ นะ การที่จะเสพซึ่งมัชฌิมาปฏิปทา เป็นท่ามกลางอันเป็นท่ามกลาง ทีนี้ท่ามกลางในที่นี้อะไรฮะ ทั้งสามค่ะ ใช่ไหมคะ เนี่ยเพราะว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่ต้องมีทั้งศีลมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญาใช่ไหมคะเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาที่เป็นท่ามกลางในที่นี้ต้องมีทั้งสามที่เราประกาศแล้วใช่ไหมคะ ที่มีสามขั้นเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นใช่ไหมล่ะคะ ก็เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเพราะฉะนั้น ก็ ท่ามกลางในที่นี้ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า สองข้างของอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะคะการฐานการนิโยคนะคะนี่ท่ามกลางในที่นี้ในขั้นที่สองนี่หมายถึงว่าทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาอยู่ในที่นี้แล้วอันเป็นหนทางอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาที่จะ ดำเนินไปสู่พระนิพพาน เนี่ยค่ะเนี่ยคนละแห่งนะคะคนละตอนนั้นนะคะถึงแม้จะใช้คำเหมือนกัน ก็ แต่ความหมายไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้ต้องเข้าใจที่จริงอ่ะก็ไม่ควรจะใช้ให้เหมือนกันเนี่ยคนที่นี่ก็คล้ายๆกับว่าท่ามกลางในที่นี้กับ มัชเชกัลยาณังเนี่ย ได้แก่มัชเชกัลยาณังที่จริงไม่ใช่ <laughs> อันองค์สมเด็จพระบรมศาสดานะคะ ทรงแสดงเทศนามีประมาณเท่านี้ แล้วก็ อันหนึ่งอปายา ทิสมะติกะมากะมะนุปาโย นะเนี่ย อุบายนี่หมายถึงว่าอปายะนี่อุบายนะคะอุบายที่จะล่วงเสียซึ่งเตภูมิกวัฏ ล่วงเสียซึ่งเตภูมิน่ะอะไร ภูมิทั้งสามกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิคือสังที่ทำให้เป็นสังสารวัฏ สังสารวัฏอยู่ในสามภูมินี่แหละ กามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรแต่นี้อุบายที่ท่านกล่าวไว้ในที่นี้คือมัชฌิมาปฏิปทานั่นน่ะ เป็นอุบายที่กล่าวจะล่วงเสียซึ่งเตภูมิกวัฏเตภูมิกวัฏก็คือได้แก่ภูมิสามนะ เป็น มีบังเกิด ในจตุราบายเป็นอาทิเป็นต้นนะบังเกิด ในอบายเป็นต้น และ คล้ายๆกับว่าก็อย่าลืมอีกนะว่าที่อธิบายเนี่ยหนทางมัชฌิมาเนี่ย ไม่ใช่หมายแต่เพียงว่าไม่ให้ไปบังเกิดในอบายใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะ ในอบายเป็นต้น ไม่ให้เกิดทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ให้เกิดทั้งกามาวจร ในอบายภูมินะคะก็อยู่ในกามาวจรใช่ไหม แล้วก็ กามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรไม่ให้เกิดหมดเป็นอุบายที่จะให้พ้นจาก ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภูมิทั้งสามนี้นะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ว่าท่านบอกว่า อบายเป็นต้น พอเป็นต้นแล้วก็ต่อไปถึงรูปาวจรอรูปาวจรนะคะ และสละกิเลสด้วยอาการทั้งสาม นึกออกไหม นึกออกไหมว่าสละกิเลสด้วยอาการทั้งสามเนี่ย คุณสติวันเคยนึกบ้างไหมคะ ฮะ นี่อะไรอาการทั้งสามเนี่ยฮะ กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดใช่ไหมล่ะ แล้วก็ วิคัมพนะ มีวิคัมพนะประหารเป็นประธาน นะ คือว่าทีนี้กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างละเอียดนะคะทีนี้ก็ข้อปฏิบัติก็ที่จะละกิเลสสามอย่างเพราะงั้นข้อปฏิบัติจึงมีสามอย่างนะคะมีอะไรมีศีล มีสมาธิมีปัญญา ศีลละกิเลสอย่างหยาบ สมาธิละกิเลสอย่างกลาง นะคะปัญญาละกิเลสอย่างละเอียด นี่เห็นไหม ต้องมีสามเหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ย สมัยเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้นในโลกน่ะละแต่กิเลสอย่างหยาบกับอย่างกลางสองอย่างเท่านั้น คือว่าเขามีศีลแล้วก็มีสมาธิสมาธิก็เคร่งครัดมาก เป็นวิขำพนะ มีศีลกับสมาธิสองอันนั่นแหละค่ะเนี่ยวิปัสสนาไม่มีข้อปฏิบัติที่พึงจะละ อนุสัยกิเลสเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้น จึง เข้าถึงนิพพานไม่ได้ ธรรมที่บริสุทธิ์เนี่ยไม่เข้าไม่ถึงเลยแต่นี้เมื่อพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าเอาอะไรมาสอนวิปัสสนานี่เท่านั้นแหละที่จะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ทีนี้ศีลก็ประหารกิเลสอย่างหยาบนะคะ สมาธิประหารกิเลสอย่างกลาง วิปัสสนาประหารกิเลสอย่างละเอียด ทีนี้ก็รับกลับมาถึงเหตุผลกันอีกทีหนึ่งว่า ถ้าประหารกิเลสอย่างหยาบแล้วด้วยศีลใช่ไหมอย่างกลางเนี่ย ก็คงยังไม่ประหารนะ อย่างละเอียดก็ยังไม่ประหารใช่ไหม นะฮะ ทีนี้ ถ้าหากว่าประหารกิเลสอย่างกลางคือทำสมาธิก็ได้สองละเมื่อมีสมาธิแล้วล่ะก็ศีลก็ต้องมีละอย่างหยาบก็เกิดไม่ได้ละนะ เพราะว่าประหารอย่างกลางแล้วอย่างกลางนี่มันเป็นปัจจัยให้เกิดอย่างหยาบ ใช่ไหม ทีนี้เมื่อประหารอย่างกลางลงไปแล้วอย่างหยาบน่ะมีหวังแน่ไม่ต้องประหารเพราะมันไม่เกิดขึ้นได้แล้วนะทีนี้เราก็ได้สองถ้าเข้าถึงสมาธิ ก็ได้สองคืออะไรคือว่าได้อย่างหยาบกับอย่างกลางนะคะแต่ทีนี้ถ้าหากว่า เราประหารอนุสัยเจริญวิปัสสนาเราประหารอนุสัยเลย ใช่ไหม ประหารถึงอนุสัยแล้วน่ะ อย่างหยาบชื่อว่าประหารได้ไหม ฮะ ชื่อประหารได้เปล่า ตอนชื่อว่าประหารด้วยนะคะ อย่างกลางชื่อว่าประหารได้เปล่า เพราะเราประหารอย่างละเอียดแล้วนี่วิปัสสนาเนี่ยนะก็ชื่อว่าประหารด้วยใช่ไหมวิปัสสนาก็ชื่อว่าประหาร ชื่อว่าประหารอย่างหยาบด้วยใช่ไหมคะแล้วชื่อว่าประหารอย่างกลางด้วยถ้าเราประหารอย่างละเอียดนะแล้วก็ชื่อว่าประหารอย่างละเอียดด้วย ใช่ไหม คะ เพราะอย่างนั้น เมื่อถึงวิปัสสนาแล้วเมื่อเข้าถึงวิปัสสนาแล้วเราจะต้องพร้อมด้วยศีล เพราะฉะนั้นในวิปัสสนาเนี่ยเรามีทั้งศีลมีทั้งสมาธิและมีทั้งปัญญาใช่ไหมล่ะ เพราะศีลน่ะหน้าที่ของศีลประหารกิเลสอย่างหยาบ อย่างหยาบก็ต้องละไปด้วยเกิดขึ้นไม่ได้ นะอย่างกลางหน้าที่ของสมาธิก็ต้องละไปด้วยเหมือนกัน เกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ยังอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นวิปัสสนาปัญญาเนี่ยเป็นมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาได้แก่ศีลสมาธิปัญญาแปลว่า เป็นการประหารกิเลสไปทั้งสามขั้นเลย ทั้งอย่างหยาบและอย่างกลางและอย่างละเอียด ประหารไปด้วยซึ่งร่วมอยู่แล้วในวิปัสสนาปัญญา แค่นี้ก่อนนะคะ